เดี๋ยวให้ใคร
เอามาแล้วลูกนี้โอ้โหแล้วครับผมรุ่นโตขึ้น speed บอลก็จะเร็วขึ้นครับผม มาที่เจ้าเนสครับผมจังหวะนี้ มาที่ ชิโร่ลูกนี้นะจะเอาต่อมา ลูกนี้เป็นลูกทุ่มฮะนะครับผมเปิดเกมมานะครับบอลเกมลุกเต็มพิกัดครับผม ทุ่มมาย้อยๆอย่างติดครับผมมาลูกนี้ออกข้างไปจะเป็นลูกทุ่มของบวร โดยผู้เล่นหมายเลข8 8ทุ่มมาแล้ว เอาละครับผมฮะยังได้ทุ่มต่อเนื่องครับสำหรับบวรนะครับผมฮะ มาแล้วดูที่เจ้าไอซ์ไอกระชากลากไปเลยไอลูกนี้ ออกไปที่เจ้าฟองครับครับผมมาเจ้าฟองมาที่ปาเป้า นะครับเจ้าปาเป้าคืนมาที่ฟองทีนึงครับผมมาแล้วมาที่เจ้าเนส ลูกนี้แทงทะลุมาที่อันตอมเข้าขวาโอ้โหครับผมมาได้ทักทายแล้วครับผมมาเสาแรก Chanathip ทักทายก่อนนะครับ
คู่นี้เกมรับหนึ่งคนลงล่างไม่ใช่ขึ้นบนหมด จำไว้นะเล่นคู่หน้านะมึงต้องลงมาช่วยกูนะเมื่อกี้
แล้วไหลมาลูกนี้ติดเจ้าฟองครับมาที่เจ้าไอ้ครับผมมาที่ปาเป้า มาที่เจ้าเนสครับผมมา เจ้าเนสเข้าขวาลูกนี้ลงข้ามคานครับผมมาออกหลังบ้านลูกตั้งแต่ขึ้นมาของบวรวันนี้
เซฟ เร็ว
ลงมาไปถึงเจ้าเซฟครับผมครับผู้สาประตูของ Chanathip ออกบอลมา ครับผมมาอยู่ที่บวรตัดบอลได้บวรอยู่ที่หมายเลข7ฮะ มาที่ลูกที่4นาเทิร์นอะไรเจ้าฟองก็ไปทางขวาที่นี่โอ้ซูเปอร์เซฟโอ้โหทำไปได้สวยนะเจ้าฟองหมายเลข14ครับ ลูกนี้ยกมาลูกนี้ที่เจ้าไอเดินมาเจ้าเนสเอาแล้วเนสมาที่ปาเป้า มาที่ฟองครับผมฮะ
ปีใหม่เกมรับตัวหนึ่ง
เจ้าฟองมาที่ปาเป้าครับผมฮะเอาละปาเป้าได้กันกับเจ้าฟองสองคนลูกนี้ยกมาลูกนี้อัตตอมอยากแม่ได้ลูกนี้ คืนหลังมาที่โมซาโลครับผมฮะโมซาโลจังหวะนี้มาที่อัตตอมที่พลิกไหลมาลูกนี้ยังติดครับผมฮะติดเจ้าเนสครับผมฮะจังหวะนี้ ไหลมาลูกนี้ไหลมาปาเป้า โอ้ยังเอาพายังเอาไปเจ้าฟองโอ้โหข้ามคานนะจังหวะนี้
เฮ้ยไปหน้าบอล
เอาละครับผมมาทักทายครั้งที่ส Chanathip sport club ฮะ
ดูนะคู่หน้าเนี่ยคู่หน้าหายไปเลยนะตำแหน่งบอลไม่ขึ้นบนเลยทำไงพาไปได้เร็ว
มาแล้วยกมาลูกนี้
บอลได้
มาแล้วเร็วๆครับผมฮะบิวอัพขึ้นมาทางขวาที่ป้าเป้าป้าเป้ามาที่เจ้าฟองครับผมฮะ ลูกนี้ครับผมฮะมาที่โมซันโล โมซันโลมาที่เจ้าเนสครับผมฮะคอยเซตบอลมามาที่เจ้าฟองฟองที่ป้าเป้า ลูกนี้ไม่ทันนะตรงนี้ เอาแล้วลูกนี้พี่ ไอเข้าซ้ายซ้ายเข้ากลางโอ้โห ยังไม่ได้ไม่ได้จังหวะนี้ super save super save
อะไรมีสี่เคาน์เตอร์ทุกรุ่นอ้าวเหรอสี่อ้าวไม่ใช่สองเหรอ สี่เคาน์เตอร์ สองไอ้สาม
แค่ดีเลย์เฉยเห็นเปล่าดีเลย์เฉย
ลูกนี้โอ้โห เละๆเลยจังหวะนี้ครับผมค่อยๆเซตมาใหม่ครับผมฮะ ลูกนี้ออกข้างไปลูกทุ่มของบวรครับผมฮะโดยผู้เล่นหมายเลข8ฮะสุดหล่อและหน้าตาดีด้วยหมายเลข8โอ้โหฮะทุ่มย้อยๆมา ลูกนี้โอ้โหออกหลังไปจังหวะนี้ โอ้โหลูกนี้ย้อนหลังไปฮะบวรยังได้ทุ่มมาจังหวะนี้ ครับผมมาเป็นลูกทุ่มของบวรครับนะครับผมมาบวรทำเกมบุกขึ้นมาแล้วลูกนี้ทุ่มมาย่อยๆยังติดปาเป้าแล้วก็จะไอ้เก็บบอลได้พลิกได้ไหมลูกนี้ยังไม่ได้เอาแล้วบวรลองยิงลูกนี้ออกหลังไปครับผมฮะเอาลูกนี้ยังทัชบอลครับผมฮะ เป็นลูก corner ครับผมฮะของบวรนะจังหวะนี้ มาที่บวรในของบอลที่หมายเลข7ครับผมฮะจะปักเป้าครับไปแย่งมาลูกนี้มาที่ผู้รักษาประตู สกัดออกมาจังหวะเดียวไม่มีอะไรครับผมฮะออกข้างไป เป็นลูกทุ่มของบวรนะจังหวะนี้ ทุ่มมาแล้วครับผมทุ่มต่อครับจังหวะนี้ มาแล้วตรงนี้หมายเลข8ครับผมฮะ ยังไม่ติดเจ้าอะตอมครับผมฮะ ยกมาจังหวะเดียวเก็บบอลแรกได้สวยลูกนี้เอาละครับผมว่าหมุนย้อนๆมาเอาละครับผมมาที่ที่สองไม่ได้ที่เจ้าอะตอมครับผ ตอมไหลมาที่เจ้าเนสเนสมาที่ฟองฟองมาที่เนสครับผมคือหลังเซ็ตแม็กมาที่เจ้าโมสโล มาที่เจ้าฟองครับมาแล้วครับผมมาแล้วลูกนี้ลากเรื่อยๆมาลูกนี้ ยังไม่ผ่านติดครับผม ไปถึงเจ้าเซฟครับจังหวะนี้ ออกมาเลยทางฝั่งขวามาที่ปักเป้าปักเป้ามาแล้วครับผม ลูกนี้ไม่ผ่านนะจังหวะนี้อุ้มไปเข้ามาเข้าบล็อกก่อนฮะ0-0ครับผมฮะคู่กี้สูสีคู่นี้
บอลเลยยื่นมาดิยื่นมาเรียกดิ เพชร ไป ตัว
มาแล้วยกมาลูกนี้
แรงไปเพราะมันแรงไปมันก็ให้
ที่เจ้าเซฟผมมาที่เจ้าเนสครับผมมาตรงกลางสนามมาที่ปาเป้า ปาเป้ามาที่เจ้าฟองใช้ความเร็วเอาฟองไหลมาตรงกลางโอ้โหติดหมายเลข7ครับผมมาตอนนี้ช่วยกันไม่ได้ครับของต้องลงมา
เนี่ยเกมรับนะดูนะเกมรับมึงต้องลงมาคู่เกม
ลูกเตะครับผมมาสวย
ใครแรงก็ลง เนี่ยตัวล่างเนี่ยตัวนี้ยิง
แล้วครับผมมา ปัดเลือก เพื่อมาผมมา
ไอ้พีท
มาลูกนี้ มาที่ปาเป้าผมมาคืนมา
ไม่เจอ
ลงซ้ายตรงนี้โอ้โหติดบล็อกหมายเลข2ครับจังหวะนี้
มั่วไหม เดี๋ยวเวลาลงไปมันก็จะมั่วนะ
มาที่เจ้าตอมครับตอมครับผมมาเอ็กก้า ที่ Chanathip ตรงนี้เอาติดแล้วเอาลูกนี้มาแล้ว หมายเลข8ยังไงไหลมาตรงกลางโอ้โหผ่านหมดเลยโหผ่านหมดเลยทั้งสองทีมนะผ่านออกข้างไปจังหวะนี้
ยิงแม่งเลยดิ
ยิงเลย
ถูกเปล่า กลัวมึงให้ไม่ดีมึงยิงเลยไม่ต้องกลัวหรอกไม่เป็นไรไม่ได้ผิดหรอกยิงได้
มาที่เจ้าไอ้ครับผมมาที่เจ้าฟองฟองเบิ้ลจังหวะเดียวถึงเจ้าเนสไหมแล้วลูกนี้ที่เจ้าเนสเนสเบิ้ลมาจังหวะเดียวมาที่เจ้าเอ็กก้าตอม
เฮ้ยยังเล่นได้ไง
โอ้โหมาจังหวะนี้
เตะทิ้งไปเรื่อยเลย ดูคู่ดิ
ที่ปาเป้ามาที่ฟองปาเป้าไม่ทันไหมลูกมาลูกนี้ยังไม่ทันนะผมฮะเป็นลูกทุ่มของบวรไปด้วยหมายเลข22 22ทุ่มมาย้อยๆตรงนี้ เอาละครับผมยกมาลูกนี้ถึงเจ้าเซฟครับ เอาละผมมาแล้วเจ้าตอมครับผมมาเอกกาตอมลูกนี้ตรงนี้โอ้โหเจ้าไอ้หลอกได้สวยเลยเอาละครับผมมาไปที่เจ้าเนสครับผม ลูกนี้แต่ทะลุมายังไม่ผ่านครับผมลูกนี้ยังติดโมซันโล มาที่ปาเป้ามาที่เบิ้ลสองเอาสวยลูกนี้เข้าขวายิง ยังไม่ได้เอาละครับผม นาทีความนี้ไม่รู้เหมือนกันครับผมมาลูกนี้ทัส
เร็ว เร็ว เร็วกว่านี้หน่อยวะแต่ให้มันเร็วกว่านี้ได้ปะ
ของบอลนะจังหวะนี้ ที่เจ้าเนสครับผมฮะ มาแล้วลูกนี้เจ้าฟองแล้ว1-2ก็ปาเป้าไม่ทันนะจังหวะนี้ มาที่โมซาโลโมซาโลยกมาที่เจ้าเนสครับผม มาแล้วเจ้าเนส
ตัวหลัง
เนสมาที่เจ้าฟองเข้าขวาฟองโอ้โห
เอ็
ฟันกัน
ก
ไม่พอจังหวะนี้ผม
เห็นแต่บอลใช่ป่ะมึงไม่ได้ดูตัวนี้ตำแหน่งมันหลุด
ออกหลังไป
ตำแหน่ง
มาติดเจ้าตอมครับผมระวังกันด้วย
นะ เดลมันไม่มีประโยชน์อะเดล ยิงก็ดีกว่า
มาแล้วลูกนี้ มาที่ปักเป้ามาที่โมซาโลลูกนี้ครับผมมาที่ปักเป้าครับผมมาคอยเซตเกมไปสำหรับ Chanathip sport club ครับ มาแล้วผมมาที่เจ้าเนสครับ เนสมาที่เจ้าตอมครับเจ้าตอมลูกนี้ไหลมาลูกนี้เจ้าเนสมาไหลมา ที่ โอ้โหลูกนี้
โดน
ล้นไปนิดนึงครับผมมาจังหวะนี้ ลูกนี้มาที่โมซาโลไปที่ปักเป้าครับผมมาที่เจ้าฟอง1-2ยังไม่พลาดลูกนี้โค้งเอาสโลได้สวยเอาสโลหลอกมาได้สวยลูกนี้ลองยิงดู super save ครับผม มาแล้วครับผมเอาบอลแล้วทันทีครับผมเกมบุกเกมพิการสำหรับ Chanathip sport club เจ้าตอมมาที่เจ้าไอลูกนี้โอ้โห ข้ามไปแล้ววันนี้ ฟรีคิกของ Chanathip sport club ครับ มาแล้วลูกนี้ที่ปักเป้า ปักเป้า มาที่เจ้าฟองครับผมมาเจ้าฟองลูกนี้ ไหลมาครับผมมาที่เจ้าตอมไปที่ฟอง ฟองมาที่เจ้าไอ้ครับผมเข้าขวายิงลูกนี้โอ้โห
เราไปเล่นแบ็คก็ได้ ซ้าย
ออกหลังไปจังหวะนี้
ซ้ายนะไปเล่นซ้ายนะพี่ไปเล่นซ้ายนะ ไปบอลซ้าย
จบจากคู่นี้ไปนะ7ครับผมนะ7นะธนาทิพย์กับสิทธิ์มีครูเตรียมตัวได้เลยครับผมธนาทิพย์กับสิทธิ์มีครูเตรียมตัวได้เลยนะครับผมมันแน่นอนนะผมนะ เอาแล้วมาแล้วหลุดมาแล้ว Chanathip ยังไม่ได้เอาแล้วบาวอนไหลมาฟาวเข้าจากด้านหลังขอโทษเพื่อนด้วยโอเคครับผมมาน้ำใจนักกีฬาคือสิ่งสำคัญนะ เอาแล้วครับผมฟรีคิกลูกนี้ของบวร ครับผมมา เอาแล้วมาแล้วยกมากลางประตูลูกนี้โอ้โหรับหลุดครับผมฮะไม่เป็นไรฮะเป็นลูก corner ของบาวอนเอาแล้วครับผมมาเกมรุกของบาวอนนะ
เนี่ยพี่ คุยกันดิใครจะขึ้นบนไอ้เดียว
ลูก set piece ครับผมมา corner
เนี่ยมึงจะขึ้นใครขึ้นเล่นใครตำแหน่ง
มีเสียวแน่นอนนะสำหรับบวรนะซ้อมกันมาดีครับสำหรับบวรนะยกมาลูกนี้หนึ่งผู้สาประตูเอาละครับผมเป็นโต้กลับเร็วยกมาลูกนี้บอลแรกโอ้โหเอาลงนิมกิ๊บไปจังหวะนี้มาแล้วเจ้าไตครับผม อะไรนะ
นี่เล่นตำแหน่งอะไรเพชร
ทำไมเรียงตามอ๋อลูกบอลนี่เหรออ๋อ มันเขาเรียงมาอย่างนี้ไม่รู้เหมือนกันเป็นคำถามที่ ตอบไม่ได้เหมือนกัน <laughs> มาแล้วครับผมเขาถามผมว่าทำไมเขาเรียงตามลำดับใส่ฟุตบอลมันก็แปลกมาแล้วลูกนี้จะฟ้องมาแล้วครับผมมา 0-2 แล้ว
ฟัง กิเล่ตำแหน่ง
จะฟังไหนได้ครับผมมา
กิเล่ตำแหน่ง
ที่เจ้าหน้าที่มา ที่เจ้าฟ้องมาแล้วเจ้าฟ้องซ้ายยกมา โอ้ยเจ้าฟ้องทาง เอาละครับผมออกข้างมาเป็นลูกทุ่มของ Chanathip sport club ครับผมมาช่วงท้ายของ quarter แรกแล้วเอาละครับผมมาต้องเร่งต้องรีบกันแล้วผมมามีอะไรต้องรีบใส่กันแล้วมาที่เจ้าตอมครับผมมาเจ้าตอมมาแล้วตอมโว้ยตอมแล้วตอมมาไหลมาที่ฟองลูกนี้ครับผม มาแล้วลองยิงดิโอ้โหหมายเลข66ครับผมมา แรงเท้าดีจริงๆมาที่ปาเป้าเป้ามาที่อาแล้วมาแล้วเจ้าเนสลองยิงลูกนี้โอ้โหครับผมมาเอาไป
เดี๋ยวมึงเล่นไปไหนแล้วเดี๋ยว เข้าไปหาเขาทำไมล่ะ มีพื้นที่อ่ะ
เร็ว
มาแล้วลูกพี่ที่เจ้าเนสครับผมมาแล้วลูกนี้ ที่เจ้าเนสทีนึงครับผมมาเนสมองเพื่อนแล้วเพื่อนยังไม่ขยับตรงนี้ ไหลมาที่โมซาโลออกซ้ายขวาไปที่ปักเป้า แล้วลูกนี้ไหลมาที่เจ้าฟองครับผมไหลมาตรงกลางลูกนี้เอ้ายังไง เอาตามลูกนี้โอ้โหยังไม่ได้ครับผม
ทีเดียวเลยเดียวเอ้ยทีนี้มึงไม่เล่นจังหวะเดียว
มาที่เจ้าไก่ครับผมไก่ยกมาลูกพี่ระวังด้วย
วาง ถูกเปล่า บอลมันละลายปุ๊บมึงไม่ทันเขาเตะทิ้งก่อนจบแล้ว บอลออกข้างนอกจบเลยเริ่มต้นใหม่พี่ดูคู่ใหม่ดูคู่ใหม่ แล้วเนี่ยคู่หน้าเล่นใครเล่นเกมรับตัวหนึ่ง ฮะ ใครเล่นคุยกันได้คู่หน้าใครเล่นเกมรับตัวหนึ่งเกมลุกตัวหนึ่ง บอลเถอะวะเนี่ยบอลขึ้นทะแยงไง
ครับผมมาเป็นลูกตั้งแต่ออกสู่คู่ขี้สูสีจริงคู่นี้เอาละครับผมมา สกอร์แรกจะเป็นของฝั่งไหน66ไหลมาเอาละครับลูกนี้22 22ทันไหมลูกไม่ทันนะผมมาเป็นลูกทุ่มของบาวอนทุ่มมาลูกนี้ อยู่ที่61 61ไหลมาลูกนี้มาแล้วบาวอนจะติดปาเป้า เตะอัดลูกนี้เป็นลูกทุ่มของ Chanathip sport club โอ้โหหมด quarter แรกครับผมมาเดี๋ยวชม quarter ที่2กันต่อรอบ